สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมไผ่ กรรดอน วันนี้เราจะมาทำน้ำชาสมุนไพรแบบง่ายๆ ที่ทำเองได้ที่บ้านได้ประโยชน์เต็มๆเลยครับ วันนี้ผมใช้ใบเตยขิงและตะไคร้ แต่ถ้าใครมีสมุนไพรอื่นที่บ้านก็สามารถปรับสูตรตามชอบได้เลยครับ เริ่มจากหั่นขิงให้บางเพื่อให้ได้กลิ่นและรสที่เข้มขึ้น ส่วนใบเตยให้มัดเป็นปมไว้เพื่อให้ใส่และหยิบออกได้ง่าย ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่สมุนไพรลงไป ลดไฟลงเคี่ยวประมาณ 10 นาที กลิ่นจะหอมฟุ้งทั่วบ้านเลยครับ เท่านี้เราก็ได้น้ำชาสมุนไพรหอมหวานธรรมชาติ ดื่มได้ทั้งร้อนหรือเย็นสดชื่นแถมดีต่อสุขภาพ สุขภาพดีเริ่มต้นได้จากในบ้าน ลองทำดื่มกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องไผ่ กรรดอน แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ